สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสำหรับการวิเคราะห์ทองคำนะคะ วันนี้มาช้านิดนึงติดธุระนะคะ โอเค มาเริ่มที่ time frame weekly นะ เพราะว่าเปิดสัปดาห์ใหม่กรอบราคาของ weekly นะคะ อยู่ระหว่าง หนึ่งแปดหนึ่งสามจุดเจ็ดหนึ่ง กับ support ด้านล่างของ weekly อยู่แถวแถว หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งจุดห้าสาม นะคะ ดูแท่งราคาวันนี้ชิดด้านบนมากกว่าด้านล่างนะ แล้วก็มีสัญญาณกดดันลูกศรนี้มาแสดงว่าใน time frame ใหญ่มุมมองใหญ่มีแรงกดดันขาขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าจะดันไปทางไหนก่อนนั้นเดี๋ยวไปเช็ค time frame ย่อยกว่านี้ดีกว่า เพราะว่าใน weekly มันเป็นภาพยาวยังบอกอะไรได้ไม่ค่อยชัดเอามาดูที่ ดี หนึ่ง หรือ daily นะคะกรอบราคา daily อยู่ระหว่าง หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์จุดสามสอง กับ support ที่ หนึ่งเจ็ดแปดสองจุดสองห้า นะ กรอบนี้ไม่กว้างเท่าไหร่ สองพัน กว่าจุดหรือเปล่านะ สองพันแปดร้อย ถึง สองพัน เออ ประมาณเนี้ย แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ red dot มาแล้ว กดราคาลงมาให้พยายามมุดลงใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ ตอนนี้จะมุดสำเร็จหรือเปล่านะ เพราะว่ามันเห็นที่ time frame daily คือมันลงมา test หนึ่งเจ็ดแปดสอง นะคะ แต่ว่ากรอบข้างล่างมันยังเป็นที่เดิม หมายความว่ามันทิ้งไส้แล้วมันกลับเข้ากรอบนั่นเองนะคะ โอเค แล้วทีนี้พยายามจะปีนเส้น แอล เอ็ม เอ สองร้อย ใหม่เนี่ย มีโอกาสที่จะปีนกลับขึ้นไปหรือเปล่านั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงแบบว่ากำลังตัดสินใจว่าจะเป็นเทรนด์ไหนดีนั่นเองใน time frame ย่อย แต่ถ้าเราเห็นแท่งราคายังอยู่ใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ใน time frame daily แล้วก็มองว่าเป็นเทรนขาลงก่อนแล้วกัน แล้วก็ blue dot ยังไม่มาก็หมายความว่าถ้าแรงขายฟื้นนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงต่ำกว่านี้ได้นั่นเองนะจ๊ะ ต่ำกว่านี้คือต่ำกว่าบริเวณที่เขาเคยมาติดเมื่อวันศุกร์ แต่จะเป็นอันไหนไปเช็คย่อยกว่านี้ดีกว่า ที เอส สี่ ที่สี่ชั่วโมงนะคะ เมื่อวันศุกร์ราคาลงมาติดอยู่ตรงนี้ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะคะ แล้วก็ rebound กลับ เมื่อช่วงเช้าเปิดตลาดมาก็ขึ้นมาต่อเรื่อยๆอยู่ทีเดียวนะคะ เพราะว่าตัวสัญญาณ Blue Dot ก็มานะครับ แล้วก็เหมือนกับเป็นการลงมาเด้งเชือก แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้ว rebound กลับนิดนึง เพราะฉะนั้น Resistance ถัดไปของ Time Frame สี่ ชั่วโมง ตอนนี้มันยังไม่สร้าง เราก็เล็งแล้วล่ะว่า เฮ้ย เป็นบริเวณแถวรั้วนี้หรือเปล่า <laughs> ในทำนองนี้นะคะ เพราะว่ามันกำลังหาแนวเซตตัวเพื่อที่จะสร้างเป็นกรอบ สี่ ชั่วโมงด้านบนนั่นเอง เลเวลแรกที่เรามองคือบริเวณนี้แหละนะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง เนี่ย โอเค อันนี้คือมุมมองของ สี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เลเวลถัดมานะคะ คือบริเวณนี้ หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งจุดศูนย์สี่ แล้วก็กรอบด้านบนของ Daily และกรอบด้านบนของ Weekly นะคะ แถวแถว หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งแปดหนึ่งสาม โอเค ทีเนี้ยที่บอกว่า resistance ที่อาจจะเป็นไปได้แล้วอยู่ใกล้ๆ คือตรงนี้นะ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง เนี่ย มีโอกาสผ่านหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาเช็คสัญญาณอื่นกัน เทรนที่ time frame สี่ชั่วโมงยังเป็นขาขึ้นอยู่นะจ๊ะทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเด้งเชือก แอล เอ็ม เอ สองร้อย คือลงมา test แล้วเด้งขึ้นไปใหม่ มาดูแรงซื้อแรงขายนะ ตอนนี้นะคะ แรงซื้อ direction มานะคะ แต่อย่างน้อยนะคะ แรงขายนั้นพักตัวค่อนข้างแรงนะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองของ สี่ ชั่วโมงกับ Daily นะค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวอยู่ในกรอบนะคะ แต่อาจจะเป็นกรอบกว้างอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวไปเช็คกรอบราคาดีกว่า ทุกคนอย่าลืมนะว่าราคาถูกกดลงมาใต้รั้วแล้วนะ แล้วก็อยู่ระหว่างทางอยู่ว่า หลังจากเด้งเชือกแล้วเนี่ยจะกลับขึ้นผ่านรั้วหรือเปล่า ถ้ากลับผ่านรั้วไม่ได้ที่ time frame นี้มันจะตบลงมาใหม่นั่นเองนะคะ เพราะว่าดูสัญญาณ over นะจ๊ะทุกคน มันยังลงไม่สุดนั่นเองมาดู เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง นี่แบบว่าเลื้อยขึ้นสวยงามเลยเนาะ โอเค กรอบ เอช หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดจุดหกสี่ resistance กับ support ที่ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์จุดแปดเจ็ด ระยะห่าง ห้าร้อย กว่าจุดนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนราคาจะเด้งขึ้นเด้งลงในกรอบนี้อยู่นั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจสำคัญนะคะของวันนี้คือบริเวณนี้นะคะ คือราคาใน time frame ย่อยมีโอกาสที่จะขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นก่อน แต่ถ้าไม่ผ่านบริเวณนี้นะคะ มันจะตกลงมาอีกรอบนึงเหมือนที่เรามองในสี่ชั่วโมงได้ บริเวณนี้คือ แอล เอ็ม เอ สองร้อย หรือว่าแถว หนึ่งเจ็ดเก้าสอง นี่แหละจ้ะ โอเค เทรนของ time frame นี้นะคะ เป็นขาลงแล้วนะคะ แรงซื้อแรงขายตอนนี้ก็ถือว่า direction ของแรงซื้อมานะคะ แล้วก็แรงขายพักตัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็จุดตัดสินใจของเขาคือเขาจะปีน resistance นี้ขึ้นมา test ถึง เก้าสิบสอง แล้วผ่าน เก้าสิบสอง หรือเปล่านั่นเองประมาณนั้นนะคะ หรืออาจจะแหลมๆเลยไปก็ได้นะ ทองชอบทำแบบนี้อยู่เรื่อย โอเค ดู สามสิบ หน่อย สามสิบ นะคะ เทรนเป็นขาลงแล้วนะคะ เพราะว่าแท่งราคาอยู่ใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย เพราะฉะนั้นก็เป็นมุมมองคล้ายๆกับที่ เอช หนึ่ง เลยนะจ๊ะทุกคน และตอนนี้แท่งราคาพยายามที่จะปีนรั้วอยู่ หมายความว่าถ้ามันปีน หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด ขึ้นไป test ถึง หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ได้ แล้วมันปีนต่อได้นะ คือแบบมันยืนเหนือ คือผ่าน หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ได้นะ มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นก่อนนะจ๊ะทุกคน เพราะว่า ก่อนหน้านี้ที่ เอ็ม สามสิบ มันเป็น over แล้วนั่นเอง ถ้ามันปีนรั้วได้มันจะอยากสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นก่อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดตัดสินใจสำคัญของคุณคือบริเวณนี้นะ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด ถึง หนึ่งเจ็ดเก้าสอง นะ โอเค สิบห้าล่ะ สิบห้า นะครับ ค่อนข้างเป็นคอนเซปต์เดียวกันกับที่ สามสิบ นะ โอเค เพราะฉะนั้นเมื่อกี้กี้บอกระยะแนวรับแนวต้านนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณของกรอบ Daily ไปแล้ว ทีนี้มาดูระยะถัดไปนะครับ ถ้าหลุดออกจากกรอบของ Time Frame Daily แล้วราคาไปไหนต่อได้ อ่ะ ให้ดูด้านบนก่อน ถัดจากกรอบของ Resistance Weekly นะคะ ก็เป็นสุดระยะสวิงด้านบนเลย คือแถวแถว หนึ่งแปดสามศูนย์จุดแปดเจ็ด นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ถัดจากกรอบ สี่ ชั่วโมงนะครับ เลเวลถัดมาของ Support คือตรงนี้นะ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ แล้วก็ถัดลงมาอีกคือบริเวณนี้ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็สุดระยะสวิงด้านล่างที่ หนึ่งเจ็ดสี่สองจุดห้าสี่ เพราะฉะนั้นภาพรวมของราคาตอนนี้คืออะไร มีโอกาสที่จะวิ่ง sideway อยู่ในกรอบกับมีโอกาสที่จะ test เหมือนที่บอกว่า test บริเวณนี้แล้วผ่านหรือเปล่า นะครับ จุดวัดใจของคุณเนี่ย ถ้าไม่ผ่านระวังมันตกลงอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวสี่ชั่วโมงอ่ะมันยังลงไม่สุด แต่ถ้ามันสร้าง balance ฝั่งขาขึ้น หมายถึงว่ามันอาจจะใช้ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง แล้วยืนแท่งได้ มันจะขึ้นไปทดสอบทีละเลเวลของ resistance นั่นเองนะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะ มุมมองวันนี้นะครับ ให้ดูตามนี้แล้วกัน อย่าลืมเช็คข่าวในตารางนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย